ตรงนี้จะเป็นแยก สาทร กับนราธิวาสท่านผู้ชมสกายวอล์กช่องนนทรีสกายวอล์กสาทร คนอินเดียตีกลอง สาวๆหนุ่มๆ ความยิ่งใหญ่ของคนอินเดียเห็นไหมครับ คนเยอะมากเลยวัดแขกสีลมท่านผู้ชม โอ้ ตรงนี้จะเป็นถนนสีลมท่านผู้ชมมุ่งหน้าไปวัดแขก สุดยอดมากเลย เยอะมากจริงๆ ที่ไหว้พระพิฆเนศท่านผู้ชมนี่พระพิฆเนศขอพรในการเรื่อง ทำมาหากิน ทำงานทำการเจริญรุ่งเรือง พระพิฆเนศ มีการเต้นรำด้วยท่านผู้ชม เต้นรำอะไรเนาะ นี่คือตำหนัก พระพิฆเนศโอ้ นี่เป็นตำหนักพระพิฆเนศ ขอพร งานการเจริญรุ่งเรือง ทำงานทำการค้าขายเจริญรุ่งเรือง คนเยอะมากๆเลยท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้จะเป็น ในเป็นลางทรงแต่ก็บรรยายไม่ถูกเลย เห็นไหมครับ เจ้าจัดใหญ่จัดเต็มมากเลย โอ้โห สุดยอดมาก งานนวราตรีวัดแขกสีลม คนมากันเยอะมากๆ ตรงนี้จะเป็นถนนนราธิวาสท่านผู้ชม ถนนนราธิวาส ติดกับถนน สีลม แยกสีลม สุดยอดยิ่งใหญ่อลังการมาก งานนวราตรีของคนอินเดียแต่อยู่ประเทศไทย เมืองไทย นี่ก็จะเป็นพระพิฆเนศท่านผู้ชม สุดยิ่งใหญ่อลังการ อินเดีย อินเดีย วัด วัดแขกสีลม ดูครับ คนอินเดียอยู่ประเทศไทย คนเยอะมากๆ ตรงไหนก็เยอะมากๆเลยท่านผู้ชม มาดูคนอินเดียตีกลองเนี่ยท่านผู้ชม เจ้าตีกลอง สุดยอดมาก ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆ คนอินเดีย อยู่ประเทศไทยเด้อ เห็นไหมครับ โอ้โห คนเยอะมากจริงๆ เห็นไหมครับ สุดยอดมาก คนเยอะจริงๆ คนอินเดียจัดใหญ่จัดเต็ม อยู่ประเทศไทย เห็นไหมครับ อินเดียจัดให้ ไม่ต้องเกรงใจใครเลยเนี่ย ยอดมาก ปิดถนนเลย เห็นไหมครับ โอ้โห นวราตรีวัด แขกสีลม จัดไป ตรงนี้จะเป็นแยก สาทร กับนราธิวาสท่านผู้ชมสกายวอล์กช่องนนทรีสกายวอล์กสาทร คนอินเดียตีกลอง สาวๆหนุ่มๆ ข้างบนนี่จะเป็นสกายวอล์กสาทรช่องนนทรี ความยิ่งใหญ่ของคนอินเดียเห็นไหมครับ สุดยอดอินเดีย เห็นไหมครับวัดแขกสีลมจัดให้ ปิดถนนเลย นี่แหละครับความยิ่งใหญ่ของคนอินเดียอยู่วัดแขกสีลม ปิดถนนเล่นกันเลยปิดถนนจัดงานเลยท่านผู้ชม ของประเทศไทย รถไฟฟ้าก็วิ่งสนั่นหวั่นไหว โอ้โห ประเทศไทย จัดให้อินเดียงาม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  นี่แหละครับ สะพานสาทรสะพานช่องนนทรี จัดกันถึงตรงนี้เลยท่านผู้ชม เห็นไหมครับ โอ้โห ความยิ่งใหญ่อลังการ ของวัด แขกอินเดียรถไฟฟ้าก็วิ่งมาอีกแล้วเนี่ยโอ้โห สุดยอดมาก อลังการจริงๆ เห็นไหมครับความยิ่งใหญ่ของคนอินเดีย อยู่ประเทศไทยกรุงเทพมหานคร